สวัสดีครับ พบกับว่าผมช่องเทคเกอร์พิณนิรนามครับผม วันนี้จะมาแสดงนิทานก้อมเรื่อง ขอตอกครับ จะเป็นไงไปชมครับ
โอ้ยเมื่อยแท้ล่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็มาเฮ็ดแต่เช้า เสียหญ้าก็มาเสียอยู่ผู้เดียวพ่อเฒ่าก็บ่เคยสิมาเสียนำน้ำก็อยากแล้วล่ะเฒ่าเอ้ยเฒ่า
เอ้า
เอาน้ำมาให้กินแหน่
เอ้า มีขาอยู่คือบ่ย่างมาเอา
ห่วยเมียนี่คือเว้าหวานแท้ลูกเอาน้ำมาให้แหน่อยู่ใกล้ๆนั่น
เอานี่น้ำ
โอ้ยหิวข้าวแท้ล่ะเฮ็ดกับข้าวไปท่าข้อยไป
เฮ็ดแล้วพู้นอยู่เทิงเถียงพู้น
ได้หยังกินแหน่ล่ะ
ต้มปลา ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ เจ้าเฮ็ดตอกได้หลายไปล่ะ
ได้หลายอยู่ไปเจ้าไปตากให้ข้อยแหน่
หู ใช้แต่ข้อย
ให้ใช้แหน่มีแต่นอนอยู่เรือนนั่นน่ะ
เออเออ ซั้นข้อยเอาตอกไปตากก่อนเด้อ
เออเดี๋ยวข้อยไปกินข้าวท่าอยู่เทิงเถียง
ตัดหญ้าไปให้งัวกันนะ ทันได้ตัดหญ้าให้งัวอยู่ มัดบ่ได้ว่ะ คือว่าบักน้อยเฮ็ดตอกไว้อยู่นะ ขอมันจักหน่อยกันนะ ไปน้อยเอ้ยน้อย ขอตอกหน่อยนะ น้อยเอ้ย
โอ้ยเป็นเสียงผู้ใดบ่ฮ้องโกโก้กากาอยู่หั่น
น้อย คือว่ามีตอกอยู่ เฮาขอตอกไปมัดหญ้าให้งัวเฮาแหน่
ว้ายก็มีแหล้วเมียเฮาเอาไปตากอยู่อันหลังกันแท่หน้าพุ่นไปเอานำเมียเฮาไป
อิหยังเกาะเปิ้นเอาเมียโตติ
เออไปเอานำเมียเฮาพุ่นล่ะไปเอาอยู่หลังกันแท่หน้าพุ่นเด้อ
เออเออสิไปเอานำเมียโตดอก ได้ตอกแล้ว นางนาง บักน้อยบอกมาเอาน้ำเจ้า
เอ้าเจ้าผู้วางสั้น
ว่าเซียนถามหน่อยเบิ้ง
แม่นนี่ลีจิเท้า
เออเออแม่น เจ้าสิแข้งไว้เฮ็ดหยังให้มันโลด
เอาเอาก็เอาคัน
ไป กัน โอ้ คือดีเถอะวะตอกหมอนี่ไหม โอ้ดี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  โอ้ ตอกว่ากันนี่ ดีคักวะ